โอ้
ใหญ่เลย
ใหญ่ได้
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้
ป้า
โอ
เถ้อะใหญ่สุดของมื้อนี้ว่าจัก
เจ้า เออ
นี่พี่น้อง มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ อันนี้ก็คือแบบ เกือบว่าท็อปสุดแล้วตัวนี้ ปลาคอหาตายแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ ตึม เอาหน่อย มานอยู่พี่น้องมื้อนี้นะ แบ่งกัน3พูด ของบ่อำหน่อยนะเพิ่นขายพี่น้อง <laughs> ขายระหว่างทาง
อ้าวพี่น้อง
<laughs> ขอบใจเด้อ
สวัสดีทุกคน
สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดี FC ทุกคนเด้อ หลังจากที่ว่าเฮา บ่ได้ออกมาหาอยู่หากินหลายมื้อแล้วพี่น้องเป็นเวลาเกือบครึ่งเดือนบ่ได้มาตกปลานะ <laughs> เอาง่ายๆครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ว่าอากาศดีพี่น้องมันลมบ่แรงเฮาก็ออกมาหา ตกปลาคือเก่าพี่น้องมาหาปลากระสูบกับปลา คอเรือพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นว่าปลาซ่อนเว้านำสั่นไปนำเด้อพี่น้องมื้อนี้อากาศมันหนาวแรงมา3คนมื้อนี้มีอ้ายแล้วก็น้องชายผู้หนึ่ง ทางหน้า น้องบ่ต้น ฟ้าอากาศเนาะ อากาศดีแฮงเลยพี่น้องเอ้ยทางหน้านะวิวก็งามพร้อม
คือตะเวนยังก็ขึ้นนี่
เป็ด <laughs> ตัวใหญ่ๆเป็ดลอยน้ำกลางหนอง ไปพี่น้องอากาศดีเลยมาติดตามผลงานนำกันพี่น้องมื้อนี้สิได้จักแต้มสิมานบ่ แต่ก็ ทำเลเท่านี้แหละตกปลาสูบปลาสู <laughs> แต่แถวนี้มันสิปลาคอ ฝากผลงานไว้นำบ่าวคำหน่อย <laughs> คนเคยหมาน ลุ้นมื้อนำกันพี่น้องวันนี้ เข้าไปหมอง เข้าไปนั่นนี่แหละใครมันบ่มีหมองขนาดอีหลีแหละเฮาจังไปแกงปลาสูตรเนาะ ถึกแล้วพี่น้องปลาตัวแรก ถึกแล้วปลาตัวแรก ถึกไกลอีหลี หอยเฮาหน่อยเฮ็ดแห้งแท้
ว่ามันบ่ไปเนาะ
เอ้า เอ้ยสิตกเหือย้อนปลานี่แหละ ใส่กระสอบให้ได้
ก็ดึกไปยังไกลแท้ มันดึกจะทำนี่ใส่เล็กหนึ่งมันก็น่าจะบาปเลย ใส่ไปเลยก็ได้
ติดมาอีกแล้วพี่น้องตัวที่3เนาะ ตัวที่3ของมื้อนี้ ให้บ่าวหน่อยเพิ่นยิงโซ่ให้เบิ่งเอาหน่อย <laughs>
ได้
ปลาก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วได้ส่ำนี้นะมันสู้ๆมือเนี่ยจักหน่อย <laughs> เห็นแต่ตัวใหญ่เนาะ เอาคือมาทางนี้บัดนี้ มาทางนี้บ่
น้องก็แกง
มายากเลยว่าตัวใหญ่ โอ้ <laughs> ใหญ่ได้
ใหญ่เลย โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้
ฮะ
โอ้ได้ซัก
บ่ตั้งเฮาถอด
โอ้
บ่
โอ้
เถอะใหญ่สุดของมื้อนี้ว่าจัก
เจ้า เออ
เอายังถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> สิมีไผล้มสถิติได้บ่
<laughs>
ใหญ่เนาะ
อืม โอ้โห
เปียกเบิดคนในนั้นนี่นะ นี่ข้างนี้มันแจ้ง ตัวใหญ่พี่น้อง เฮิงๆได้เทื่อหนึ่งมันพามาหน่อยเพิ่นใส่กระสอบไว้
เดียวใส่กระสอบน้ำเพ็ญเนาะ แบบรุดปุดนี่
กินน้ำพือ ทางเบ็ดเฮานะของแต่พือ
ได้กินคือนะ
<laughs> เอาเสือกเข้ามานำไป นี่จะถึกแต่พือนี่ เบ็ดหน่อย <laughs> ถึงยังมันอันนี้ โอ้ยก็มินๆหนึ่ง <laughs> ถึกปลาคอพี่น้อง <laughs>
อะไร
เอาเหยื่อปลาสูตรซิดแต่ว่าถึกปลาคอ เอ้าปลาคออีหลี <laughs> โคตรตัวใหญ่แถมน้อย <laughs> ใหญ่เติบ หัดกระสอบไปเด้ ถึงหัดปลาคอ <laughs> เอาเหยื่อเล็ก เขาเอิ้นว่าสปูนซิดปลาสูตรถึกปลาคอ ระวังมันหักเด้อค่อยๆเด้อบ่ <laughs> แพงบักเบ็ด <laughs> กดได้อยู่ เออ เกาะลิ้น อย่ามา ใสคักอีหลีพี่น้องเบิ่งสภาพแวดล้อมใต้น้ำ เป็นนั่นส่วนหลายสิเป็นแหนแล้วก็เป็นนั่นต้นพือ แหนกับพือ คันแดดแรงๆตอนเที่ยงคือจั่งซี้มันสิแนมเห็น
ขึ้นขึ้น
มันสิหลุดแล้วมันสิหลุดแล้ว หำน้อยเป็นผู้ปลดมื้อนี้ เพิ่นอยู่กลาง จักโตแล้วหำน้อยกะว่า ได้บ่30บ่ฮอดบ่ สิประมาณ20เนาะ สิประมาณ20โตมื้อนี้ <laughs> ອັນອຸປະສັກໃນການແກ່ງກໍສ່ວນຫຼາຍກໍເຊືອກມັນຊິຫຍຸ້ງນະພີ່ນ້ອງ ມັນມີແຕ່ຢາກຫຍຸ້ງດອກ ເພາະວ່າມັນລົມມື້ນີ້ນະ ລົມແຮງ. ເຫຍື່ອນີ້ມັນນັ້ນເປັນເຫຍື່ອເຫຼັກ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ປາສູດກິນກັບພວກປາທີ່ວ່າມັນລ່າເຫຍື່ອ ປາຄໍ່ ປາສະໂດ ສ່ວນຫຼາຍຊິເປັນປາພວກນີ້ກິນ ແຕ່ກໍບໍ່ຄ່ອຍຖືກດອກພີ່ນ້ອງ ປາຄໍ່ ຫາກະຖືກຕົວດຽວມື້ນີ້ ແຕ່ມັນຄ່ອນຂ້າງອັນຕະລາຍ ເພາະວ່າມັນມີໝາກເບັດແບບເປີດ ຄັນເຮົາດຶງແບບບໍ່ລະວັງນີ້ກະອາດຊິເກາະຫຼັງກັນໄດ້. ຖືກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ຕົວໃຫຍ່ເດ້ນີ້. ມັນຢູ່ທາງໃດລະປາ? <laughs> ມັນບໍ່ເຫັນ ບໍ່ຄືປາຄໍ່. ໂອ້ ອັນນີ້ຈະເອີ້ນວ່າຕົວໃຫຍ່. ໃຫຍ່ບໍ່ບັດນີ້? <laughs> 3 ຂີດບໍ່ຈັກ. ຍິງໂຊລົງໜ້ອຍ ປະມານ 2-3 ຂີດພຸ້ນແຫຼະ. ປາໜອງນີ້ບໍ່ມີໂຕຮອດໂລເດີພີ່ນ້ອງ ປາອັນສູດນີ້ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຮອດໂລຈັກເທື່ອ ໄດ້ສຸດໆກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ສູສີກັບໂຕນີ້ ອາດຊິປະມານ 5 ຂີດ 6 ຂີດ
ຄັນລວມກັນ
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນໂຕລະໂລ. ຄັນໃສ່ກະສອບລວມກັນອັນນີ້ນະ ຮອດຢູ່ເນາະໜ້ອຍ.
ກາຍຢູ່.
ຕົວນີ້ກໍໃຫຍ່ເຕີບພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາໃສ່ເຫຍື່ອປາສູດ ກໍເລີຍໄດ້ແຕ່ປາສູດ. ໄດ້ປາຄໍ່ຕົວໜຶ່ງ ງາມເນາະ ແຕ່ຕົວງາມໆ ອັນນີ້. ດຶງຂຶ້ນໂຊແດ່. ໃກ້ຊິເມືອແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນແຕ່ນ້ຳແລ້ວບັດນີ້ ຄືຊິເມືອ ເອົາຂຶ້ນໄປເບິ່ງ ສະຫຼຸບເບິ່ງຜົນງານວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດມື້ນີ້. ບ່າວນ້ອຍຫິວເຂົ້າແລ້ວ <laughs> ຮ້ອນໄດ໋ມື້ນີ້ນະ. ຫາກະມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຫງັດລົມ ສະຫງັດອີ່ຫຍັງແດ່ ແຕ່ເກົ່ານະ ໜາວເບິດມື້. ຈັກໂລໜ້ອຍ?
ปลาทั้งเบิดพี่น้อง สิได้จักโลซิ่งก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวไป <laughs> หลักติดซิ่งเขาเจ้าเลย หนักเติบอยู่เด้ ซิ่งน่ะซิ่งจักโลอันนี้ ซิ่ง5 โลเนาะ น้ำมันแห้งแล้ว ตึม <laughs> เอาหน่อย มาติดด้วยฮะ ไอ้ถ่ายบ่ได้มันล่ม ได้ไอ้จับมันเด้อเพื่อความชัวร์ ปลา มันบ่ได้เนาะ มันติดบ่ได้ ติดบ่ได้พี่น้อง ติดบ่ได้ นี่พี่น้อง มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ อันนี้ก็คือแบบ เกือบว่าท็อปสุดแล้วตัวนี้ ปลาคอหาตายแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ <laughs> ขี้ดื้อขนาด
พอละ ได้ยังไง
ได้ปลาคอตัวเดียวมื้อนี้ หืม
พอได้ตาย
จะไม่ตาย สิเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้นะ <laughs> เอาแต่ปลาใหญ่ๆมาโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง เอามาห่อยเบิ่ง อันนี้นี่ก็สิประมาณอยู่2-3 โลนี่แหละ ตัวใหญ่สุดอยู่ลุ่มเนาะ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน เมื่อแล้วพี่น้อง เอาเมื่อแบ่งกันบัดนี้3คน เบาต้นก็มาความจริงเนี่ยมื้อนี้กับอ้ายผู้หนึ่งแต่ว่าเราลงมาแหละ ขี่เรือคนละลำแล้วมันบ่ถูกเบ็ดเราปานใดแล้วเราก็เลยย้ายหม้อง น่าสิย้ายหม้องหรือบ่กับเมื่อแล้ว <laughs> ไป ได้ปลาหลายแล้ว เมื่อพี่น้องบัดนี้ มาแบ่งกันกิน <laughs> ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง แบ่งปลากันบัดนี้ มาถอกเบิ่งปลาก่อนสิได้น้อยได้หลายส่ำใด
หลังจากนั้นก็มากินเต็มท้องถง
เราไปกินเที่ยว
ประมาณจักโลน่ะ 4-5 โลบ่
หอดอยู่แล้ว
อ๋อโธ่ หลายอีกแล้วพี่น้อง มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
ได้สิใส่ตะนางเล็ก
หึ
เดะหอมบนเทบนล่าง
ใช่
มานอยู่พี่น้องมื้อนี้นะ แบ่งกัน3พูด
พูดนี่นะมันง่ายๆเลยหัว
โลจะได้ไงก็เอาโล
เอาซะที่ตอนนี้ซะ
ปลาคอ
หน่อยเอาอีกบ่ได้สามโตหนึ่ง
โอ้ย
ได้สองโตหนึ่ง เกินเลยนะน้อย พูดหนึ่ง
เฮาได้ผู้เดียวนะ24ตัวพี่น้องมื้อนี้นะ <laughs> มันก็แปลกนะบ่หน่อยนะ
อะไร
ดึกเลือกหมองเดียวกันหน่อยเนาะมันเอาบ่ถูกแบบ
บ่ถือ
เรียกเป็นอะไร
จนว่าหน่อยจนเมื่อยเลยมื้อนี้นะเฮาก็งงคือกัน
คันว่าแกล้งใกล้กับบ่แม่นแกล้งกันซูซีกันอีก
แกล้งกันจนซ้ำ
ปลาทั้งเบิด
บ่ถือ
กัน
30ปลายเฮาได้อยู่20เท่าไหร่วะ22เอ้ย24เฮาได้ผู้เดียว 24ตัว
เอาได้หก คำหน่อยได้สองแปดเท่านั้น แปดก็ประมาณเท่าสี่แล้วกันเท่าสอง
ไปมื้อนี้แบ่งกันมาเฮ็ดกิน
มันเอาง่าย
เอ้ย จะสิเอาปลาขอบ่
เอาปลานั่นก็เอามา
บ่อยากกินปลาหยัง เอาปลาสูตรคือเก่าบ่
ปลาคอก็เอาปลานั่นก็เอาปลาคอ
ฮะ
ปลาคอตัวเดียวนะบ่
ฮะหึ ไอ้นี้ เอาปลาคอต้มกิน เฮาก็ได้แล้วปลาคอกัน ของบ่อมหน่อยนะเพิ่นขายพี่น้อง <laughs> ขายระหว่างทางแม่ค้ามาเพิ่นอยากได้บ่แม่นแม่ค้าดอกเพิ่นอยากซื้อมากิน
ใช่ หัวแม่ข้ากินนี่ล่ะ
ซื้อมากิน
ได้
ยังกายอีกอยู่ <laughs> มันเป็นอะไรแท้มันอยากให้เจ้าของกินนำบ่
โลหนึ่งบ่
โดย อันโน้นนี่
พอดีเป๊ะ
พอดีบ่
เออเนี่ย พอดีโลหนึ่ง
นี่เนาะ แสดงว่าโลปลายเอาใส่มันด้วยหะ
สี่โต
ตัวมันเหลือนี่ใส่มันด้วยหะ
เอาออก
มันสิถือคนละเท่าใด
แม่นอยู่ตัวนี้เหลือตัวนี้
ตึบ ป้าเกือบหมด2โล
มาซาผมให้ลูกหลานสาว
<laughs> ได้พุ่นละโล8ขีดทุนใด เอาหน่อยได้เงินแล้วพี่น้อง
อ้าวพี่น้อง
<laughs> ขอบใจเด้อ ไปเอา
ขายเลย
ขายโลนึงยังเหลือพอได้กินอยู่ เหลือพอได้กินนะพี่น้อง
โลจะได้ค่ะ
<laughs> 3 โตโล40โลละ40,000อันนี้ก็8ขีดได้นี่นะยังเหลือหลายอยู่ จริง เอาปลาเนี่ยเอา โอ้ย <laughs> เอา
ปากิ
แนมมึงจะคล้องในกล่องเงียงหัวเบิ่ง โอ้ยเอาปลาให้บ่เอาลูกอะ คืนแห้งพอมาหา ซื้อขนมมาตอน แกะให้เพิ่นแหน่ <laughs> คืน กินข้าวกับหยังเก่ง ข้าวผัด กินมังหุงเด้อพี่น้อง มังหุงอันสุก ปีนี้แม่นางกิ่งเพิ่นปลูกมังหุงแล้วมันงามได้กินหมากมันหลาย <laughs> บ่แม่นมันงามมันดกว่าผิด กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเพลสงสัยสิแล้วแลงเลยอยู่เพราะว่ากินข้าวเพลยามมื้อแลง
จักโมงละ
หึ
จักโมง
จักดิ บ่ได้เบิ่งโมงบ่ได้นี่กะ 3 โมง
มาเด้อทุกคนกินข้าว ตำมะฮุ่ง
ทางไหน ช่วงยามหนาวมีแต่บุญพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เป็นบุญนั่นบุญธาตุอิงหัง
ตำมะฮุ่งไข่มะกอก
แต่เราบ่ได้ไปบุญนำหมู่
ผม แซ่บอยู่
เติมด้วยเหรอ เอาแบบชมๆหน่อยจักหน่อย น้องสิ โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง Merry Christmas <laughs>